สวัสดีครับผมพบกับ BBpowershop อีกแล้วนะครับผมวันนี้ทางร้าน BBpowershop นะครับผมได้นำเครื่องวัดคุณภาพน้ำรุ่นนี้เลยนะครับผมรุ่น บี แอล อี เก้าเก้าศูนย์เก้า นะครับเป็นรุ่น five in one นะครับผมเป็นเครื่องวัดค่าน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดของปีนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับผมรุ่น บี แอล อี เก้าเก้าศูนย์เก้า นะครับรุ่นนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันผ่านมือถือได้เลยนะครับสามารถอ่านค่าหรือว่าบันทึกค่าตั้งค่านะครับผมได้ผ่านมือถือเลยนะครับหรือว่าจะสามารถตรวจค่าผ่านตัวเครื่องนี้ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับผมค่าที่วัดได้หลักๆเลยนะครับค่าแรกนั่นก็คือค่า pH นะครับผมค่า pH จะอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ จนถึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับผมเป็นช่วงค่าที่ตรวจสอบได้นะครับถัดมานะครับจะเป็นเป็นค่า อี ซี นะครับค่า อี ซี จะวัดได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งหมื่น ยู เอส ซี เอ็ม นะครับถัดมาจะเป็นค่า TDS นะครับจะวัดได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งพัน พี พี เอ็ม นะครับถัดมานะครับผมความเค็มนะครับความเค็มหรือ Salinity นะครับจะวัดได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือถ้าเป็นหน่วยเอ่อ พี พี ที นะครับก็ตั้งแต่ สิบจุดหนึ่ง จนถึง หนึ่งร้อยจุดศูนย์ พี พี ที นะครับแล้วก็ช่วงค่าการวัดอุณหภูมินะครับผมของเครื่องนี้ก็จะอยู่ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง หกสิบจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะครับค่าของความถูกต้องนะครับจะบวกลบอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ บี แอล อี เก้าเก้าศูนย์เก้า รุ่นนี้นะครับถัดมานะครับเราจะมาดูลักษณะภายนอกของตัวเครื่องนี้กันนะครับตัวเครื่องนี้นะครับผมก็จะมีลักษณะเป็นปากกาพกพาไปไหนก็ได้นะครับพกพาง่ายนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นตัวโพรบหรือว่าเป็นตัวแท่งวัดนะครับตัวนี้จะเป็นตัวแท่งวัดนะครับสามารถวัดค่าได้ตามอย่างที่บอกเลย pH EC TDS ค่าความเค็มแล้วก็อุณหภูมิของน้ำนะครับตัวนี้ถ้าเกิดเสียหายตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับถัดมานะครับ ตรงนี้ด้านบนตรงนี้จะเป็นที่ใส่ถ่านนะฮะใส่ถ่านทั้งหมดสามก้อนนะครับถัดมานะครับผมเครื่องนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่แรกนะครับว่าสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์มือถือผ่านระบบบลูทูธได้นะครับอย่างแรกเลยนะครับผมเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันนะครับจากคู่มือนะครับจะเป็นแอปพลิเคชันนี้นะครับผม InMix นะครับ ถ้า iOS ก็สแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วน Android ก็สแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อโหลดมาเสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาแอปพลิเคชันนะครับ นี่สามารถกดเข้าไปได้เลย Product Save การ Calibrate การตั้งค่าต่างๆนะครับ วิธีเปิดนะครับ กดตรงปุ่ม on off ตรงนี้ค้างไว้สัก สิบ วินาทีนะครับ นะครับ หลังจากที่เรากดค้างไว้เนี่ย มันจะมี เห็นไหมครับ มันจะมีตรงนี้ขึ้นมา เป็นเครื่องหมายบลูทูธนะครับ ว่าเปิดแล้ว ถ้าปิดก็กดค้างไว้ สิบ วินะครับผม ตัวนี้ก็จะปิดนะครับ หลังจากเปิดเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเชื่อมต่อระบบนะครับ ที่บลูทูธนะครับ เมื่อเชื่อมต่อแล้วเราไปที่แอปพลิเคชันนะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันหลังจากเชื่อมต่อแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นค่า TDS pH อุณหภูมิแบบเซลเซียสและฟาเรนไฮต์นะครับ นี่เป็น Product อันนี้ก็จะเป็น save ค่าได้นะครับ แล้วก็แชร์ได้ อันนี้ตั้งค่าว่าเรา calibrate อะไรนะครับ อันนี้สามารถตั้งค่า limit มาก หรือว่ากลางเราควรตั้งอยู่ที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถตั้งได้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมกับเครื่องวัดค่ารุ่นนี้นะครับ บี แอล อี เก้าเก้าศูนย์เก้า รุ่นนี้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ปลูกพืชผักไฮโดรโปนิก ใช้ในห้องปฏิบัติการทดสอบค่า pH ในน้ำหรือว่าทดสอบน้ำดื่ม ทดสอบสระว่ายน้ำพิพิธภัณฑ์สระน้ำนะครับ ทดสอบอาหารไวน์และเบียร์อะไรนี้ก็สามารถใช้ตัวนี้วัดค่าได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายครับผม แล้วก็นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชันที่สามารถบันทึกค่าและสามารถอ่านค่าผ่านโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วยนะครับ การ calibrate ก็ง่ายนะครับ มีวิธีการ calibrate ให้ไปในคู่มือเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีแถมก็จะมีผง pH ทั้งหมดตามนี้เลย สี่จุดศูนย์ หกจุดแปดหก เก้าจุดหนึ่งแปด แล้วก็ เจ็ดจุดศูนย์ สิบจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่ก็แถมไปทั้งหมด ห้า ซองภายในกล่องพร้อมคู่มือนะครับ พร้อมใช้งานเลย ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับ ดูวิดีโอนี้แล้วสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมที่ line at at bbpowershop นะครับ หรือว่าเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี พาวเวอร์ช็อป ดอท คอม สำหรับวันนี้ทางร้าน BBpowershop ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ ในครั้งหน้าครั้งหน้า ในครั้งหน้าเราจะนำสินค้าหรือเครื่องวัดอะไรมารีวิวการใช้งานกันนะครับ ติดตามกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ